สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันมีรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านหน่วยบัญชาการทหารสหรัฐภาคกลางหรือว่าเซนต์คอมระบุนะเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2567 เวลาประมาณ 16:45 น.ได้มีขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือลูกหนึ่งถูกยิงจากพื้นที่ติดอาวุธของกลุ่มฮูตีที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านไปยังเรือ USS ลาบูนหรือว่า DDG 58 ซึ่งปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ทางตอนใต้ของทะเลแดง โดยขีปนาวุธถูกยิงตกในบริเวณใกล้ชายฝั่งเมืองฮูไดดะโดยเครื่องบินรบของสหรัฐพร้อมย้ำว่าไม่มีรายงานพบผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บจากปฏิบัติการดังกล่าวก่อนหน้านี้สหรัฐปฏิเสธรายงานของกลุ่มฮูตีที่ระบุว่าสหรัฐนั้นเปิดฉากโจมตีครั้งใหม่ในเยเมนเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2567 ซึ่งทางการของกลุ่มฮูตีกล่าวว่าสหรัฐและอังกฤษโจมตีเมืองฮูไดดะเมืองท่าติดชายฝั่งทะเลแดงซึ่งกลุ่มฮูตีนั้นยึดครองอยู่แต่เมื่อเจ้าหน้าที่กลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนตอบโต้ว่าไม่มีการโจมตีของสหรัฐหรือชาติพันธมิตรเกิดขึ้นตามที่กลุ่มฮูตีนั้นกล่าวอ้างแต่อย่างใดทั้งนี้สหรัฐและอังกฤษเริ่มโจมตีแหล่งซ่องสุมของกลุ่มฮูตีในเยเมนโดยเฉพาะกรุงซานาเพื่อยับยั้งพฤติกรรมก้าวร้าวของกลุ่มฮูตี หลังโจมตีเรือบรรทุกสินค้าจำนวนมากตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา ท่ามกลางความกังวลว่าสงครามระหว่างอิสราเอลกับกองกำลังฮามาสนั้นจะขยายวงกว้างไปทั่วทั้งภูมิภาคตะวันออกกลางอย่างไรก็ตามสหรัฐยืนยันว่าไม่สามารถปล่อยให้กลุ่มฮูตีคุกคามการเดินเรือระหว่างประเทศซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกได้อีกต่อไปความเคลื่อนไหวตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนการดำเนินการในการโจมตีเรือเข้าไปยังฝั่งของฮูตีที่ผ่านมานั้นพวกเขาก็ยืนยันว่าพวกเขาจะดำเนินการช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์หลังจากที่ถูกอิสราเอลนั้นโจมตีอย่างหนักโดยเฉพาะการปิดล้อมฉนวนกาซาจนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปมากกว่า 23,000 คนในขณะที่ล่าสุดครับฝั่งของกลุ่มฮูตีนั้นก็ได้มีการออกมาประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพวกเขาได้มีการดำเนินการโจมตีเรือบรรทุกสินค้าของทางด้านสหรัฐอเมริกา โดยพุ่งเป้าไปที่เรือ MV ยิบรอนตาอีโก้ซึ่งกองบัญชาการกลางสหรัฐโพสต์ข้อความบนแพลตฟอร์ม X บอกว่าเรือลำดังกล่าวนั้นถูกโจมตีโดยอาวุธหรือว่าจรวดซึ่งเป็นการโจมตีมาจากกลุ่มฮูตีเช่นเดียวกัน ทางด้านยายาซารีโฆษกของกองทัพฮูตีระบุในเวลาต่อมาว่าพวกเขาได้ปฏิบัติการทางทหารเล็งเป้าหมายเล่นงานเรือสินค้าของสหรัฐอเมริกาในอ่าวเอเดนโดยใช้จรวดทางเรือในจำนวนที่เหมาะสม กองทัพฮูตีและก็แหล่งข่าวจากรัฐบาลเยเมนก็เปิดเผยนะครับว่ากลุ่มกบฏนั้นยิงจรวดอย่างน้อย3ลูกเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาเพื่อที่จะเอาคืนทางด้านฝั่งของสหรัฐอเมริกาที่พวกเขานั้นดำเนินการในการโจมตีเมืองหลวงของเยเมนก่อนหน้านี้ ความเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นความเคลื่อนไหวที่เราจะต้องตามกันต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้หลายฝ่ายนั้นกำลังหวั่นวิตกกังวลอย่างยิ่งกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเพราะมองว่ามันอาจจะนำพาไปสู่ความขัดแย้งที่บานปลาย ในขณะที่ทางด้านเอ็มแบร์บริษัทด้านความปลอดภัยทางทะเลก็ประเมินว่าการโจมตีเล็งเป้าหมายเล่นงานผลประโยชน์ของสหรัฐในพื้นที่ทะเลแดงและในตะวันออกกลางนั้นจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นเข้าไปโจมตีกลุ่มฮูตีในเยเมนซึ่งฮูตีนั้นก็อาจจะเป็นการเอาคืนโดยการพุ่งเป้าไปที่ผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะเรือบรรทุกสินค้าที่จะต้องผ่านทะเลแดงในช่วงเวลานี้นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวส์เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวส์ด้วยครับ